มามา มา ปึ๊บเนี่ยเรียบร้อย <laughs> แน่นอน
แม่เสียโมสองมารวยครับ
เปิดป่ะเดี๋ยวเปิดให้มา มา เติมครับ มาตรงนี้โอ้เก่งว่ะ โอ้โห กินน้ำเยอะเลย เก่งว่ะ น้อย
แม่พี่บี้ธงชัยครับ
อร่อยไหม เยอะ
แม่พี่บี้ธงชัยครับ รูปร่างเดียวเหมือนกันหมดเลย
อืม
งอน เจชัยนาทครับ ดูพูดได้ไหม เสร็จเอา ยาบำรุงมาหน่อย ยาบำรุงอ่ะ ยาบำรุงอ่ะหลอดอ่ะเอามาด้วย
ขาดอะไรสักอย่าง ขาดอะไรสักอย่าง
เอามา ที่ผมฉีดเสร็จแล้วก็กินยาของหมอโก้
ยา
อืม
หลอด
นี่ยาอะไรครับพี่
เคบูเตอร์ครับ
เคบูต้าเคบูเตอร์ของหมอโก้นะครับ
ดูเห็นไหม นี่ต้อง
บำรุง
บำรุงปั๊บนะ
ครับ
<laughs>
ต้องการให้ได้ลูกเยอะ
ไล่ไปเลยไปตัดหมดแล้วพวกนี้ ได้ไหมมับ
นี่เก็บได้แล้วหมดไข่อะเพราะมันยังไม่ไข่
ยังต้น
ถ้าไข่นี่เก็บได้เลย
พวกนี้ยัง มับ อ๋ออย่า
พูดไปในโทรศัพท์แล้วแจ็ค
มือพี่เนี่ยธงชัย <laughs> มือหนึ่งธงชัย
มือหนึ่ง เอ้ามือหนึ่งคนไทยนะครับ
อัน
มาโดยถึงบ้าน
นี้มาจิ้มเองเลยครับ
ถึงของสองเต็ม
พี่ออสครับเสี่ยออส
ถึงบ้านเลยวะ
ธงชัยฟาร์ม
ของใจฟาร์มของใจฟาร์ม ปั๊บ
ได้ลูกตีล้านแน่นอน
แน่นอน
มือฉีดฉลามต้อแดงมือฉีดดาวทอง
อืม
มาเอง
ขอเวลาดูขอเวลาหน่อย ปั๊บ
มีสมาชิกจองไว้สองคู่นะ
ตัวนี้เอายังตัวนี้
คู่8,000
นี่ เกี่ยวเบาหวาน
ใช่อะไฟฟ้าผม
เสียงฟ้าเลย ปั๊บ มืออาชีพ ถึงว่าโดดจูบดาวทองเลย
มือบีบดาวทองมือบีบฉลามต้อแดง นี่ สวยงามสวยงาม
แม่นี่กระดูกดีหมด แม่ดำเนี่ยกระดูกดี จับปึ๊บเลย